ถือเป็นหนึ่งกิจกรรมความร่วมมือดีๆ ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับโครงการสนับสนุนการทำงานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ โดยได้รับการสนับสนุนจากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว และชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานี พี ยู ทู ซี โดยการมอบเสื้อครั้งนี้ เพื่อหวังเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดัน และสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานเพื่อสังคม ให้กับคณะทำงาน เจ้าหน้าที่ของศูนย์ไกล่เกลี่ย ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานี ไปเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยมีนายเรืองศักดิ์สุวารี อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนันต์ ธรรมชาลัย ประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ คุณวัชรพัฒน์โชติทวีภัทรกุล ประธานที่ปรึกษาชมรม และคุณสันติสุนทรชื่น รองนายกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว และสมาคมผู้ประกอบการเรียนใช้แล้ว ร่วมเข้างานอีกทั้งยังได้รับเกียรติจากดอกเตอร์โฆสิตสุวินิจจิต นายกสมาคมผู้ไกล่เกลี่ยไทย อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบของที่ระลึกของทั้งสองฝ่าย ณ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตปทุมธานี
ครับวันนี้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม มาร่วมกับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ นะครับเปิด อบรมสร้างผู้ไกล่เกลี่ย ตามพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่เปิดโอกาสให้คู่พิพาทคดีเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาเนี่ยสามารถไกล่เกลี่ยกันได้นะปัญหาสำคัญวันนี้คือเราต้องสร้างผู้ไกล่เกลี่ยตามกฎหมายให้เพียงพอกับความต้องการของพี่น้องประชาชน นะโดยลำพัง นะลำพังกระทรวงยุติธรรมโดยลำพังกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพด้วยงบประมาณเนี่ยเราเรามีงบประมาณจำกัดเพราะฉะนั้นเราผลิตไม่ทัน นะวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากทางมหาวิทยาลัยนอร์ทรังสิตช่วยเปิด อบรมสร้างผู้ไกล่เกลี่ยตามกฎหมายขึ้น วันนี้เดินทางมาถึงรุ่นที่สามแล้วแล้วผมก็เชื่อว่า กรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมกับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเนี่ยก็จะร่วมมือกันขับเคลื่อนงานด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อให้บริการกับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมเชื่อว่าเราจะร่วมมือกันจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียงนะครับมีทั้งการอบรมสร้างผู้ไกล่เกลี่ยตามกฎหมายมีทั้งมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินแล้วก็มีทั้งการอบรมให้ความรู้ว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนอร์ทรังสิตนี้สามารถให้บริการอะไรกับพี่น้องประชาชนได้บ้างครับก็เมื่อสักครู่เรียนแล้วนะว่า ตั้งแต่แรกนะฮะท่าน เข้ามาร่วมอบรมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยก่อนนะครับจากผู้ไกล่เกลี่ยที่ท่านเป็นผู้ไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยท่านก็เห็นประโยชน์ของการผลิตผู้ไกล่เกลี่ยขึ้นมาสนับสนุนช่วยเหลือทางราชการเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมหาลัยนอร์ทกรุงเทพเนี่ยก็อบรมเป็นหน่วยที่ขออนุญาตนำหลักสูตรของคณะกรรมการพัฒนากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยที่เราเรียกกพยชเนี่ยเอามาใช้อบเปิดอบรมให้กับ พี่น้องประชาชนที่สนใจวันนี้ก็มาถึงรุ่นที่สามแล้วนะครับแล้วก็เราเชื่อว่าทางมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเนี่ยก็จะร่วมกับกระทรวงยุติธรรมผลิตผู้ไกล่เกลี่ยตามกฎหมาย ต่อไปครับหลักเลยนะครับต้องอายุเกินสามสิบนะนอกนั้นก็สามารถเข้ามาอบรมได้เลยครับ
ก็เราอ่ะมีความนะจำเป็นอยู่แล้วนะครับ เราเพราะว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยเราทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์มือสองรถยนต์ใช้แล้วอยู่แล้วนะครับธุรกิจตัวนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวกับสินเชื่อ ธุรกิจเช่าซื้อกับภาคแบงก์ภาคเอกชนต่างๆเราก็อยากให้ประชาชนที่มีความเดือดร้อนนะฮะมีการว่าผ่อนชำระไม่ไหวหรือว่ามีข้อพิพาทกับทาง เกี่ยวกับสัญญาเช่าซื้อก็อาจจะมาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็ สามารถจะผ่อนชำระต่อไปได้และจะเป็นบรรเทาชะลอให้ ก่อนจะขึ้นศาลนะครับคดีก่อนจะขึ้นศาลทุกคดีเนี่ยให้มาไกล่เกลี่ยกันก่อนเพื่อบรรเทา บรรเทาความเดือดร้อนกับประชาชนครับประมาณนี้ครับต้องมีฮะเราก็ถึงมา มาเรียนกับหลักสูตรการไกล่เกลี่ยกับมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อจะให้องค์ความรู้กับสมาชิกในสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วเพื่อให้ความรู้ว่าวิธีการไกล่เกลี่ยกับประชาชนที่เขาเดือดร้อนผ่อนชำระไม่ไหวและมีข้อพิพาทกับหน่วยงานของรัฐบาลก็ดีภาคเอกชนแบงก์ก็ดีนะครับให้มาไกล่เกลี่ยก่อนที่จะคดีจะนำขึ้นสู่ศาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเข้าใจ อันเดียวกันนะครับ
ทางชมรมรถยนต์มือสองปทุมธานีนะครับก็ มีต้องการผลักดันให้ศูนย์ไกล่เกลี่ยโดยมหาวิทยาลัยนอร์ทเนี่ยครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ปทุมธานีอยู่แล้วนะครับ เพื่อจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเกี่ยวกับข้อพิพาทต่างๆของ ประชาชนในพื้นที่นะครับ จึงได้พิจารณาสนับสนุนทางศูนย์ไกล่เกลี่ยของมหาวิทยาลัยนอร์ทให้อย่างเขาเรียกว่าต้องการให้เห็น ความ เดือดร้อนของพี่น้อง ในพื้นที่ปทุมธานีนะครับบรรเทาลงนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นนะครับเป็นภาระต่อศาลแล้วก็ มีความเขาเรียกอะไร ทุกข์ที่มันยังอยู่กับกับพี่น้องที่ไม่ได้รับการแบ่งเบาหรือ ขจัดไปสักทีเนี่ยครับครับ อ๋อทางสมาคมเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาคมแล้วนะครับก็มีการร่วมกันผลักดัน ในทุกๆมิติหลายๆมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่ภัยน้ำท่วมตั้งแต่โควิดเนาะแล้วก็ เรื่องของสาธารณภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านคนยากไร้ซึ่งเราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องร่วมกับทางจังหวัดปทุมธานีอยู่แล้วครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็สามารถมายื่นได้ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับวิทยาเขตรังสิตแห่งนี้หรือว่าใครที่จะสะดวกที่ไปที่พหลโยธินห้าสิบสองเราก็มีวิทยาเขตหลักอยู่ที่ถนนพหลโยธินห้าสิบสองนะครับเป็นวิทยาเขตกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเราก็จะมีเป็นศูนย์การศึกษานนทบุรีก็เป็นของเครือข่ายของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเช่นกันนะครับก็สำหรับในผู้เข้าร่วมรับการฝึกอบรมนะครับเราก็ได้ปฏิบัติตามนโยบายของทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับมาโดยตลอดเราก็อยากจะให้ทางผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยมีจิตอาสาจิตสาธารณะทำคุณประโยชน์เพื่อบ้านเมืองทำคุณประโยชน์เพื่อแผ่นดินของเราเพื่อให้เกิดแต่สันติภาพแล้วก็สันติสุขตลอดไปนะครับครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอนะครับอนุญาตคำของพูดของทางท่านอธิการบดีนิดหนึ่งนะครับท่านก็มีนโยบายนะครับที่อยากจะสนับสนุนส่งเสริมนะครับในเรื่องของการบริการวิชาการก็อยากจะเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆนะครับเพราะเราเป็นสถาบันการศึกษาก็ทำงานเชิงรุกนะครับอาจจะไม่ได้ทำงานเชิงรับว่ารอให้เกิดข้อพิพาทก่อนแล้วค่อยมาแก้ไขกันอันนี้ก็เป็นเชิงรับนะครับของเราเป็นสถาบันการศึกษาก็จะทำเชิงรุกเน้นทางด้านนี้นะครับก็เป็นนโยบายที่ชัดเจนคือจะให้ความรู้ก่อนที่จะเกิดปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาทนะครับหรือเป็นความทุกข์เดือดร้อนหรือข้อสงสัยต่างๆทางด้านกฎหมายต่างๆนะครับก็สามารถที่จะนะครับพากันมาหรือจะติดต่อเข้ามานะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ทางศูนย์ได้แจ้งไว้ในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็สามารถจะติดต่อเข้ามาเพื่อจะมาขอความรู้นะครับเพื่อที่จะช่วยบรรเทาความทุกข์ร้อนของทางพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงต่างๆนะครับเพราะเราก็มีเครือข่ายที่สร้างจากผู้ผ่านการฝึกอบรมไปเนี่ยทั่วประเทศเหมือนกันครับ